นี่ไงครับขับ foodpanda ครับ
เสียตังค์ไหมคะ
ไม่เสียครับ ฟรีทุกอย่างครับ จริงๆ สวัสดีครับ ผมชื่อต้าครับ วันนี้มาออกรถกับ Omakase Car ครับ สาขากลางดง Isuzu D-Max Space Cab ครับ มาจากโคราชครับ นี่ไงครับขับ foodpanda ครับ
ทำมานานหรือยังคะ
ก็ 3 เดือนเข้าเดือน 4ครับ0 บาท
จริงไหม
จริง
จองเสียตังค์ไหมคะ
ไม่เสียครับ
ฟรีค่าจัดโอน
ฟรีทุกอย่างครับ จริงๆ ก็อย่างตามสโลแกนครับ จองจัดล้อจบครับล้อเล่นล้อเล่นจองจัดจบครับ แบบปลื้มมากเลยครับเซลล์ตามให้ตลอด ปลื้ม เป็นห่วงใช่ครับ ลองมาดูได้ครับ แต่ว่าน่าจะถูกใจหลายคนมากเลย เพราะว่ารถก็ สวยทุกคัน บริการดีเซลล์เป็นกันเองครับ น่ารักสุดๆ มั่นใจวางใจสบายใจ Omakase Car ครับ